วิดีโอนี้เป็นวิดีโอคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับสำหรับเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของอนุกรมอนันต์หรือ Infinite Series นะครับจากวิดีโอก่อนที่เรารู้ว่า เอส เอ็น เนี่ยมันคือผลบวกย่อย n พจน์แรกของอนุกรมนะครับอนุกรมนั้นจะเป็นอนุกรมอะไรก็ได้ครับอาจจะเป็นอนุกรมเลขคณิต อนุกรมเลขาคณิตนะครับหรืออนุกรมอะไรก็ได้นะครับซึ่งเป็นลักษณะของอนุกรมที่บวกกันก็จะเป็นลักษณะแบบที่ครูกำลังเขียนตรงนี้อยู่นะครับนี่คืออนุกรมใดๆมาบวกกันผลบวกย่อย n พจน์ก็จะเป็น เอส เอ็น ถ้าผลบวกย่อยสองพจน์ก็คือ เอส สอง หรือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง นะครับนี่คือทบทวนเรื่องเดิมที่ที่เราเพิ่งเรียนผ่านมานะครับถ้าเกิดว่าเราเอาตัว S เนี่ย เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม นะครับซึ่งเป็นผลบวกย่อยของหนึ่งพจน์สองพจน์สามพจน์มาเขียนเรียงกันให้เป็นลำดับตรงนี้ นะครับมาเขียนเรียงกันให้เป็นลำดับตรงนี้เราก็จะเรียกลำดับนี้ว่าลำดับของผลบวกย่อยของอนุกรมนะครับซึ่งถ้าเกิดเราพิจารณาได้ว่าลำดับนี้ลู่เข้าสู่เลขอะไรหรือลำดับนี้มีลิมิตเท่ากับเท่าไหร่นั่นหมายความว่ามันจะทำให้เรารู้ค่านี้ครับมันจะทำให้เรารู้ค่านี้ครับว่าอนุกรมตัวนี้บวกกันแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ซึ่งอนุกรมนี้เป็นอนุกรมอนันต์นะครับอ่ะนี่ครับจากตัวอย่างที่ครูให้ไว้นะครับหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนแปดบวกหนึ่งส่วนสิบหกอยากรู้ว่าตรงนี้บวกกันแล้วไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถ้าเราอยากรู้ตรงนี้เราต้องพิจารณาลำดับของผลบวกย่อยครับ เอส หนึ่ง ครับหรือผลบวกย่อยหนึ่งพจน์ก็คือหนึ่งส่วนสอง เอส สอง ผลบวกย่อยสองพจน์ก็คือสามส่วนสี่ผลบวกย่อยสามพจน์คือเจ็ดส่วนแปดและผลบวกย่อยสี่พจน์คือสิบห้าส่วนสิบหกครับ ในส่วนของ เอส เอ็น ครับนักเรียนสามารถหาได้เนื่องจากว่าอนุกรมตัวนี้เราสังเกตพบว่ามันเป็นอนุกรมเลขาคณิตดังนั้นอนุกรมเลขาคณิตเราเพิ่งเรียนในวิดีโอก่อนหน้าฮะว่าอนุกรมเลขาคณิตเนี่ยนะครับมันจะมีข้อสังเกตในการหา เอส เอ็น อยู่นะครับซึ่งก็คือ เอ หนึ่ง คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบหนึ่งหารด้วย r ลบหนึ่งนะครับหรือนักเรียนจะมองเป็น เอ หนึ่ง หนึ่งลบ r กำลัง n ส่วนหนึ่งลบ r ก็ได้อันนี้แล้วแต่นักเรียนจะมองนะฮะซึ่งสองอันนี้มีค่าเท่ากันสรุปว่าเราหา เอส เอ็น หรือผลบวกย่อย n พจน์แรกได้ครับซึ่งแทนค่าลงไปฮะ เอ หนึ่ง แทนลงไป r แทนลงไปปรากฏว่าได้ เอส เอ็น ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ได้มาเป็นตัวนี้สองกำลัง n ลบหนึ่งส่วนด้วยสองกำลัง n เมื่อเรานำ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม นะครับมาเขียนให้อยู่ในรูปของลำดับของผลบวกย่อยครับ อย่างที่บอกครับ เราพิจารณาได้ว่าลำดับนี้ลู่เข้าสู่อะไร หรือมีลิมิตเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเราพิจารณาได้เนี่ยเราก็จะรู้ค่าตรงนี้ทันทีเลยครับว่าผลบวกตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเป็นอนุกรมตัวต้นของเรานะครับ เห็นไหมฮะ อยากรู้ว่าหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่บวกไปเรื่อยๆ ตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือหาลิมิตของลำดับตัวนี้ ซึ่งเวลาเราหาลิมิตครับลำดับตัวนี้อย่างที่บอกครับ ทวนเรื่องเดิมก็คือมันสามารถเขียนแทนด้วย เอส เอ็น ตัวสุดท้ายก็เป็นสองกำลัง n ลบหนึ่งหารด้วยสองกำลัง n นี่คือตัวแทนของลำดับของผลบวกย่อยครับ ซึ่งเวลาเราหาว่ามันลู่เข้าสู่อะไร เราก็ไปหาลิมิตครับ แล้วเราก็ใช้ทฤษฎีบทของลิมิตครับในการที่จะหาค่าตรงนี้ออกมา ซึ่งหาออกมาแล้วลิมิตของ เอส เอ็น หรือสองกำลัง n ลบหนึ่งหารด้วยสองกำลัง n เนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นหมายความว่าเราได้ผลบวกของอนุกรมอนันต์ตรงนี้นะครับไปโดยปริยายนะครับว่ามีค่าเท่ากับหนึ่งพอบวกไปแล้วนะครับ อ่า ทีนี้ครับ มาขยายความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ อย่างที่บอก เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เนี่ยนะครับมันคือลำดับของผลบวกย่อย นะครับมันคือลำดับของผลบวกย่อยของอนุกรมตัวนี้ นะครับของอนุกรมตัวนี้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม บวกไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่อนุกรมตัวนี้ครับ มันเป็นอนุกรมลู่เข้าหรือ convergent sequence นั่นหมายความว่าอนุกรมตรงนี้มันหาค่าผลบวกเหล่านี้ได้ ซึ่งนะครับซึ่งถ้าจากเมื่อกี้ที่เพิ่งคุยไป ก็นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะหาลิมิต ของลำดับของผลบวกย่อยหรือลิมิตของ เอส เอ็น ตรงนี้ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหาได้ตรงนี้ฮะครูให้หาได้เป็น s นะครับ ซึ่ง s นี่เป็นจำนวนจริงใดๆนะครับ อะไรก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดหาได้ว่าลิมิตมันเท่ากับเท่าไหร่ หรือรู้ผลบวกของอนุกรมตัวนี้ ก็นั่นหมายความว่า อนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่เข้าหรือ convergent series นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผลบวกของมันหาไม่ได้นะครับ หรือลิมิตของ เอส เอ็น นะครับ เมื่อ n ลู่เข้าสู่ infinity เนี่ยหาไม่ได้ไม่มีค่านะครับ หรือหาไม่ได้เนี่ยอนุกรมนั้นก็จะเป็นอนุกรมลู่ออกนะครับ หรือ divergent series นะครับอ่ะทีนี้ลองมาดูตัวอย่างครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าหนึ่งบวกสามบวกห้าบวกไปเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นอนุกรมลู่เข้า หรือเป็นอนุกรมลู่ออกนะครับ เป็นอนุกรมลู่เข้าหรือเป็นอนุกรมลู่ออก เราก็หา เอส เอ็น มา แล้วก็หาลิมิตของ เอส เอ็น หรือหาลิมิตของลำดับผลบวกย่อยนะครับ ซึ่งเราจากการสังเกตเนี่ยเราพบว่าอนุกรมตัวนี้มันเป็นอนุกรมเลขคณิต ถ้าเป็นอนุกรมเลขคณิตเรารู้อยู่แล้วฮะว่า เอส เอ็น เนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงนะครับกับ เอ หนึ่ง แล้วก็ เอ เอ็น เราก็เอาตรงนี้มาใช้ได้เลยฮะ ซึ่ง เอส เอ็น ของเราเวลาแทนค่า เอ หนึ่ง เวลาแทนค่า เอ เอ็น เข้าไปเนี่ยมันก็ได้ออกมาเป็น n กำลังสองนี่คือ เอส เอ็น เราไปหาลิมิตครับ ลิมิตของ n กำลังสองหรือลิมิตของ เอส เอ็น ก็จะกลายเป็นผลบวกของอนุกรมตัวนี้ทันทีเลย นะครับ อนุกรมตัวนี้ มีค่าเท่ากับลิมิต n กำลังสองนะครับ เมื่อ n ลู่เข้าสู่ infinity ซึ่งปรากฏว่ามันไม่มีค่าครับ ตามทฤษฎีบทของลิมิต นั่นหมายความว่าอนุกรมนี้ก็จะเป็นอนุกรมลู่ออกนะครับ ตัวอย่างถัดไปครับ สามส่วนสิบ บวกกับสามส่วนร้อยบวกสามส่วนพันบวกไปเรื่อยๆนะครับอนุกรมนี้มันจะลู่เข้าลู่ออกเหมือนเดิมครับเราก็แค่ดูว่าผลบวกนี้มันมีค่าหรือเปล่านั่นหมายความว่าเราต้องหา เอส เอ็น มานะครับซึ่งจากการสังเกตอนุกรมนี้เป็นอนุกรมเลขานะครับซึ่งอนุกรมเลขาเนี่ยเราพบความจริงอยู่แล้วฮะว่ามัน เอส เอ็น เนี่ยมันเท่ากับ เอ หนึ่ง หนึ่งลบ r กำลัง n ส่วนหนึ่งลบ r เราแทนค่าครับเอา เอ หนึ่ง แทนเข้าไปเอา r แทนเข้าไปนะครับเราก็ได้ออกมาเป็นลักษณะของ เอส เอ็น ออกมาในรูปนี้นะครับเมื่อเราทราบ เอส เอ็น แล้วนะครับเราก็เอา เอส เอ็น ไปใส่หลังลิมิตครับหรือหาลิมิตของ เอส เอ็น ตัวนี้นะครับอ่าออกมาครับ ลิมิตของตัวนี้มันก็คือผลบวกของอนุกรมนี้ทันทีเลยนะครับอ่าทีนี้เวลาเราหาลิมิตของตัวนี้เราก็ต้องย้อนไปถึงความรู้เดิมนะครับที่เราได้มานะครับหรือทฤษฎีบทของลิมิตหนึ่งส่วนสามเราสามารถดึงออกมาหน้าลิมิตได้นะครับหนึ่งส่วนสามเราสามารถดึงออกมาหน้าลิมิตได้สุดท้ายสุดท้ายในเราจะเหลือแค่วงเล็บหนึ่งลบหนึ่งส่วนสิบกำลัง n นะครับหนึ่งลบหนึ่งส่วนสิบกำลังซึ่งถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่าเราทำให้ตัวส่วนนะครับทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันนะครับซึ่งมันก็คือสิบยกกำลัง n เนี่ย นะครับทำให้เรียบร้อยนิดนึงมันก็จะได้มาเป็นอย่างนี้สิบกำลัง n ลบหนึ่งส่วนด้วยสิบกำลัง n ซึ่งจากการพิจารณานะครับตามเรื่องของการหาค่าลิมิตนะครับแต่เดิมเนี่ยค่าลิมิตตรงนี้จะมีค่าเท่ากับหนึ่งครับคำตอบที่ได้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสามนะครับดังนั้นในเมื่ออนุกรมนี้มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามเวลาบวกกันเนี่ย อนุกรมนี้นะครับก็จะเป็นอนุกรมลู่เข้านะครับ ถัดไปครับตัวอย่างที่สามนะครับมาดูอนุกรมนี้บ้างครับมันจะแปลกไปจากเมื่อกี้หนึ่งหารด้วยหนึ่งคูณสอง หนึ่งหารด้วยสองคูณสาม หนึ่งหารด้วยสาม สามคูณสี่แล้วก็บวกไปเรื่อยๆแบบนี้อนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่เข้าลู่ออกเหมือนเดิมครับยังไงยังไงเราก็ต้องหา เอส เอ็น เอส เอ็น เท่ากับเท่าไหร่ยังไงเราก็ต้องหาแต่ทีนี้ครับจากการสังเกตตรงนี้อนุกรมนี้มันไม่ใช่อนุกรมเลขคณิตมันไม่ใช่อนุกรมเลขาคณิตครับดังนั้นในความสัมพันธ์ เอส เอ็น ที่มันจะมีให้เราแล้วก็แทนค่าออกมาเหมือนเมื่อตะกี้เนี่ยมันไม่ได้ฮะเพราะมันไม่มีลักษณะของรูปทั่วไปที่ตายตัวในการหา เอส เอ็น หรือสูตรนั่นเองนะครับดังนั้นเราก็ต้องมาพิจารณา เอส เอ็น จากอนุกรมที่ให้มานี่แหละครับ เอส เอ็น ก็คือผลบวกของ n พจน์เห็นไหมฮะสังเกตกูบวกไปจนถึง n พจน์เห็นไหมกูไม่ได้บวกต่อนะครับในการหา เอส เอ็น ตัวนี้สังเกตครับตัวนี้ฮะหนึ่งหารด้วยหนึ่งคูณสองมันสามารถแยกเป็นอย่างนี้ได้ฮะหนึ่งหารด้วยสองคูณสามมันสามารถแยกเป็นอย่างนี้ได้ฮะซึ่งหลังจากแยกแล้วฮะแต่ละพจน์พบว่า ลบหนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสองมันตัดกันมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะเป็นลักษณะอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายหนูจะเหลือแค่สองเลขเลขก็เลขแรกก็คือเลขหน้าเพื่อนฮะหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งเลขหลังเพื่อนก็คือหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งหนูจะเหลือแค่สองอันตรงนี้ซึ่งเมื่อเราดำเนินการนะครับเอา n บวกหนึ่งทำฐานได้เท่ากันนะฮะ อ่าทำฐานให้เท่ากันแล้วสุดท้ายนักเรียนก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับนักเรียนจะได้ออกมาเป็นตัวนี้นี่คือ เอส เอ็น ครับนี่คือ เอส เอ็น ดังนั้นความเข้าใจตรงนี้มันจะเป็นการขยายความรู้ว่า เอส เอ็น เนี่ยหรือผลบวกย่อย n พจน์เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นเลขคณิตหรือเลขาคณิตเสมอไปเราถึงจะหา เอส เอ็น ได้อนุกรมใดๆเราก็สามารถหา เอส เอ็น ได้แต่เราอาจจะต้องหาโดยการสังเกตนะครับซึ่งการสังเกตตรงนี้นะครับซึ่งการสังเกตตรงนี้มันจะมันจะมีไปตามลักษณะนะครับมันจะไม่ตายตัวนะครับเราจะต้องสังเกตโจทย์ลักษณะโจทย์เป็นยังไงก็ต้องสังเกตไปตามนั้นนะครับสุดท้ายครับจะหาผลบวกของตรงนี้ฮะเมื่อกี้เราจะดูว่ามันลู่เข้าลู่ออกก็คือเราต้องดูว่าตรงนี้มันบวกกันได้ไหมบวกกันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็หาลิมิตครับลิมิตของ เอส เอ็น ปรากฏว่าได้ออกมาเป็นหนึ่งนะครับตรงนี้ใช้ทฤษฎีบทลิมิตธรรมดานะครับได้ออกมาเป็นหนึ่งนะฮะดังนั้นอนุกรมนี้บวกกันแล้วมีค่าเท่ากับหนึ่งอนุกรมนี้ก็เลยเป็นอนุกรมลู่เข้านะครับทีนี้สรุปนิดนึงครับถ้าเกิดว่าครูมีอนุกรมมาตัวหนึ่ง อันนี้สรุปจากตัวอย่างที่เราได้คุยกันนะครูมีอนุกรมตัวหนึ่งอนุกรมนี้เป็นอนุกรมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ยังต่อไปนะไม่ใช่จบแค่ เอ เอ็น นะยังต่อไปอนุกรมนี้คืออนุกรมอะไรก็ไม่รู้ถ้าเกิดเราจะดูว่าตรงนี้มันบวกกันแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่ครับการที่ดูว่าบวกกันได้เท่ากับเท่าไหร่นั่นหมายความว่ามันจะส่งต่อให้เราไปรู้ว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่เข้าหรืออนุกรมลู่ออกทันทีเลยนะครับวิธีการครับอยากรู้ตรงนี้บวกกันเท่ากับเท่าไหร่มีสองขั้นตอนครับเมื่อกี้สรุปจากที่ทำแบบฝึกหัดการทำโจทย์กันสามข้อนะครับหนึ่งหนูหา เอส เอ็น ให้ได้ก่อน ถ้าเป็นเลขคณิตมันก็มี เอส เอ็น ของเลขคณิตสามารถแทนค่าเข้าไปได้เลยแต่ถ้าเป็นเลขามันก็มีของมันแต่ถ้าเป็นอนุกรมใดๆเหมือนตัวอย่างที่สามเราต้องสังเกตนะครับสรุปว่าเราต้องหา เอส เอ็น ให้ได้แต่ต่อไปนะเดี๋ยวมันกูจะบอกเพิ่มเติมว่าถ้าเลขคณิตกับเลขาคณิตเนี่ยมันมีมันมีวิธีสังเกตได้หรือมีวิธีที่สามารถทำได้เร็วขึ้นอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยค่อยคุยกันตรงนี้เอาพื้นฐานก่อนนะครับเราหา เอส เอ็น ครับขั้นตอนที่หนึ่งขั้นที่สองครับหลังจากได้ เอส เอ็น มาแล้วเราก็ดูฮะว่าลำดับซึ่งแทนด้วย เอส เอ็น ตัวนี้ฮะลำดับของผลย่อยที่แทนด้วย เอส เอ็น ตัวนี้เนี่ยมันลู่เข้าสู่เลขอะไรนะครับมันลู่เข้าสู่เลขอะไรหรือหาลิมิตนั่นเอง นะครับหาลิมิตของ เอส เอ็น นั่นเอง นะครับว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ซึ่งพอเราหาได้มาแล้วสิ่งนั้นแหละครับมันก็จะเป็นค่าของผลบวกของอนุกรมตัวนี้ไปโดยปริยายเลย นะครับนี่คือความจริงสองข้อขั้นตอนสองข้อที่นักเรียนเอามาใช้ในการหาผลบวกของอนุกรมอนันต์อันนี้สำคัญมากๆนะครับอันนี้สำคัญมากๆดังนั้นขอให้นักเรียน ตระหนักและก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้นะครับสองกระบวนการนะครับทีนี้ครับนักเรียนมากระบวนการเมื่อกี้แหละครับไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่เนาะแต่เราจะมาเจาะครับเราจะมาเจาะที่ อนุกรมเลขาคณิตนะครับอนุกรมเลขาคณิตอย่างที่บอกครับเลขาตรงนี้ครูมันมันซ้อนกันนิดนึงนะฮะนักเรียนเดี๋ยวครูจะเขียนให้ใหม่ มาต่อที่อนุกรมเลขาคณิตมาเจาะไปดูซิลักษณะของอนุกรมเลขาคณิตซึ่งเราทราบอยู่แล้วอนุกรมเลขาคณิตเนี่ย เอส เอ็น มันคือ เอ หนึ่ง หนึ่งลบ r กำลัง n ส่วนด้วยหนึ่งลบ r หรือบางคนบอกครูขาหนูเป็น เอ หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่งส่วนด้วย r ลบหนึ่งแบบนี้นักเรียนตามนักเรียนสบายใจเลยฮะได้นะครับแต่นักเรียนอย่าเที่ยวสลับ r กับหนึ่งตรงเนี้ยไม่ใช่ข้างบนเป็น r ขึ้นก่อนข้างล่างเป็น r อยู่ข้างหลังแบบนั้นไม่ได้นะฮะอ่ามันต้องเป็นลักษณะแบบนี้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับมันมีความสัมพันธ์ของ เอส เอ็น อยู่ครับถ้าเกิดเราจะหาว่า เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวกไปเรื่อยๆซึ่งเป็นอนุกรมเลขานะครับบวกกันได้กับเท่าไหร่เราก็เอา เอส เอ็น ที่ได้เนี่ยไปแทนในหลังลิมิตแบบนี้เห็นไหมเอา เอส เอ็น ไปแทนในหลังลิมิตนักเรียนดูครับ เอ หนึ่ง กับหนึ่งลบ r มันคือค่าคงที่ครับตัวแปรขนาดนี้คือตัวแปร n เห็นไหมที่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ a กับ r คือค่าคงที่ดังนั้นถ้าค่าคงที่ทฤษฎีบทลิมิตเราดึงออกมาหน้าลิมิตได้เห็นไหมฮะทฤษฎีบทของลิมิตสุดท้ายมันก็จะเหลือแค่ในในหลังลิมิตก็หนึ่งลบ r กำลัง n ซึ่งถ้าเรา take ลิมิตเข้าไปเอาแบบเอาแบบธรรมดาธรรมดาเลย take ลิมิตเข้าไปปุ๊บโอเคได้เป็นลิมิตของหนึ่งลบกับลิมิตของ r กำลัง n ตัวนี้ซึ่งลิมิตของหนึ่งมีค่าเป็นหนึ่งครับนักเรียนมีค่าเป็นหนึ่งแต่ไอตัวสองขีดข้างหลังครับตรงนี้มันมีค่าเป็นอะไรมันขึ้นอยู่กับค่า r ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ค่า r ค่าสมมูลของ r น้อยกว่าหนึ่งหรือแปลความหมายนิดนึงค่า r อยู่ในช่วงนี้ครับ มากกว่าลบหนึ่งแต่น้อยกว่าหนึ่งก็เป็นศูนย์จุดกว่าหรือลบศูนย์จุดกว่านะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ค่า r อยู่ในช่วงนี้นักเรียนครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ค่า r อยู่ช่วงนี้ตามทฤษฎีบทของลิมิตบอกว่านะครับไอ้สองขีดนี้จะมีค่าเท่ากับศูนย์ นะครับสองขีดนี้จะมีค่าเท่ากับศูนย์แต่ถ้าเกิดไม่ใช่นะครับค่า r มันเป็นช่วงที่มากกว่าหนึ่งหรือน้อยกว่าลบหนึ่งเป็นลบสองลบสามลบสี่อย่างเงี้ยค่า r จะค่าลิมิตจะหาค่าไม่ได้นะครับ ถ้าในกรณีที่ค่า r อยู่ในช่วงนี้ฮะลบหนึ่งถึงหนึ่งนะครับลบหนึ่งถึงหนึ่งเนี่ยสุดท้ายหนูจะเหลือแค่หนึ่งลบศูนย์ซึ่งก็คือหนึ่ง ลิมิตนะครับลิมิตของ เอส เอ็น ก็จะเป็น เอ หนึ่ง หารด้วยหนึ่งลบ r นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นนะครับค่า r อยู่ในช่วงอื่นลิมิตมันจะหาค่าไม่ได้นะครับดังนั้นก็เลยเป็นความเข้าใจสำหรับลำอ่าสำหรับอนุกรมเลขาคณิตที่เราสามารถมาแก้ปัญหาได้เร็วๆคืออย่างนี้ฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นอนุกรมเลขานะเมื่อไหร่ก็ตาม เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆตรงนี้เรารู้ว่าเป็นอนุกรมเลขา นะครับอนุกรมเลขาคณิต นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทราบแน่ว่ามันเป็นเลขาคณิตเราดูค่า r ครับถ้าค่า r มันอยู่ในช่วงนี้ฮะ นะครับค่า r อยู่ในช่วงนี้ฮะสบายเลยครับผลบวกตรงนี้รู้เลยฮะว่า เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม ตรงนี้นะครับหรือรู้ทันทีเลยว่าลิมิตของ เอส เอ็น เมื่อ n ลู่เข้าสู่วิธีเราไม่ต้องไปเสียเวลาหา เอส เอ็น อยู่ครับค่าที่ได้ก็จะเป็น เอ หนึ่ง หารด้วยหนึ่งลบ r ไปเลยนะครับนี่คือความความสะดวกที่มันจะช่วยช่วยทำให้เราได้แก้ปัญหาได้เร็วขึ้นเฉพาะอนุกรมเลขาเท่านั้นนะครับอนุกรมอื่นไม่เกี่ยวอนุกรมอื่นก็ต้องทำสองขั้นตอนฮะก็คือขั้นที่หนึ่งหา เอส เอ็น ขั้นที่สองเอา เอส เอ็น ไปแทนหลังลิมิตอนุกรมอื่นต้องหาอย่างนั้นนะครับอ่ะนี่คือเฉพาะพิจารณาเฉพาะอนุกรมเลขาคณิตเท่านั้นนะครับขอย้ำนักเรียนไว้อย่างนี้นะครับอ่ะ มาดูตัวอย่างครับ เฉพาะอนุกรมเลขานะอ่าตรงนี้ก็เป็นอนุกรมเลขาคณิตครับ ซึ่งเราได้ค่า r ครับลูกค่า r คือลบเศษสองส่วนสามเราได้ a หนึ่งคือหนึ่งนะครับ ค่า r คือลบเศษสองส่วนสามโอ้ยค่า r อยู่ในช่วงเลยนักเรียนนะครับ ค่า r อยู่ในช่วงนี้นะครับ ค่าสมบูรณ์ของ r น้อยกว่าหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้ในเมื่อเป็นอนุกรมเลขา แล้วให้หาผลบวกตรงนี้เพื่อจะดูว่ามันลู่เข้าลู่ออกสบายเลยครับ ไม่ต้องหา เอส เอ็น แล้วครับ เอ หนึ่ง หารด้วยหนึ่งลบ r ได้เลยฮะไอ้นี่คือ เอ หนึ่ง ฮะไอ้นี่คือ r นะฮะตรงนี้คือ r เอาไปแทนปุ๊บนักเรียนได้คำตอบเลยฮะว่าผลบวกตรงนี้หรือลิมิตของ เอส เอ็น มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ รู้เลยฮะคือสามส่วนห้าและอนุกรมนี้ก็เลยเป็นอนุกรมลู่เข้านะครับมาดูตัวอย่างถัดไปฮะไม่หาลู่เข้าลู่ออกแล้ว แต่เราลองเราลองประยุกต์นิดนึงนะครับเราไม่หาลู่เข้าลู่ออกแล้วทศนิยมซ้ำครับนักเรียน ห้าจุดสี่สองเจ็ด ซ้ำสองเจ็ด ให้เปลี่ยนเป็นเศษส่วนเปลี่ยนได้อย่างไรนะครับ ห้าจุดเจ็ดสองเจ็ด ซ้ำสองเจ็ด ถ้าเราแตกก็คือ ห้าจุดสี่สองเจ็ด สองเจ็ด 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 ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับมันจะซ้ำสองเจ็ดไปเรื่อยถ้าเราแยกตัวประกอบฮะออกมาเป็นร่างแบบนี้ ห้าจุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด แล้วก็ตึกออกมาเป็นตัวนี้แล้วก็ออกมาเป็นตัวนี้นะครับถ้าเราเขียนด้วยรูปเศษส่วนเราจะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับสังเกตครับยี่สิบเจ็ดดึงออกมาข้างนอกฮะในวงเล็บนะฮะในวงเล็บก็จะเหลือแค่เศษหนึ่งส่วนสิบกำลังสามเศษหนึ่งส่วนสิบกำลังห้าซึ่งครูเอากำลังออกมาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันมันค่าเท่ากันสังเกตครับในวงเล็บเป็นอนุกรมเลขาคณิตถ้าเราจะหาผลบวกอนุกรมเลขาคณิตตรงนี้ค่า r ครับนักเรียนค่า r เท่ากับหนึ่งส่วนสิบกำลังสองฮะหรือหนึ่งส่วนสิบทั้งหมดกำลังสองก็ได้เอาที่นักเรียนสบายใจ ค่า r อยู่ในช่วงครับอยู่ในช่วงลบหนึ่งถึงหนึ่งครับดังนั้นเวลาเราหาผลบวก นะครับหาผลบวก เอ หนึ่ง ฮะหารด้วยหนึ่งลบ r นี่ฮะ เอ หนึ่ง เห็นไหมหนึ่งส่วนสิบกำลังสามนี่คือ เอ หนึ่ง หารด้วยหนึ่งลบ r นี่คือ r เห็นไหม r คือหนึ่งส่วนสิบทั้งหมดกำลังสองหรือหนึ่งส่วนสิบกำลังสองแบบนี้ก็ได้คิดออกมาแล้วนะครับคิดค่าตรงนี้ออกมาแล้วได้เป็นห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดหารด้วยอ่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับเศษห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดอ่าส่วนหนึ่งร้อยสิบนะครับหนึ่งร้อยสิบนะครับออกมาเป็นอย่างนี้นี่คือการเปลี่ยนนะครับการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนนะครับนี่คือการเปลี่ยน แบบที่ใช้เรื่องของ อนุกรมเลขาคณิตเนี่ยเข้ามาช่วยในการพิจารณานะครับ